สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดหมูกรอบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือหมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ หมูสามชั้น ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำเกลือเนาะจ้ะเนาะ สองชิ้นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย กะต้มน้ำเนาะจ้ะเนาะ จะต้มน้ำต้มหมู อันนี้ก็จะเอาเกลือใส่เนาะจ้ะเนาะ ประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนนะจ๊ะเนาะ นี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ให้มันละลายกันจ้ะ น้ำเดือด จั่งจะหมูลงเนาะ จ้ะ ล้างน้ำเกลืออย่างเรียบร้อยแล้วก็จะเอาลงเนาะจ้ะเนาะ เอาลงเลยจ้ะ ต้ม เอาหนังมันลงก่อนจ้ะ เฮาต้มไว้ประมาณจัก 30 นาทีหรือ 40 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ต้มไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะเนาะ จ้า แล้วๆ เนาะจ้ะเนาะ ต้มแล้วๆ แล้วบัดนี้เฮาก็จะสักเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็ หนังมันนี่ ให้มันกรอบเนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮาทอดมันก็จะกรอบ นี่เวลาฮ้อนๆ นี่พี่น้อง สักเลยจ้ะ อันนี้ก็น้ำส้มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือน้ำส้มนี่เฮาใส่ไปเลยจ้ะ เฮาน้ำส้มทา อันนี้เฮาก็สักพี่น้อง พุ้นละ สักถี่ๆ เลยจ้ะ เอาส้อมนั่นล่ะจ้ะ สักพุ้นละ พี่น้อง เฮาสักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพักก่อนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะจั่งเบิ่งสักแล้ว สักแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เฮาก็จะเอาเกลือลงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำส้ม น้ำส้มเหลือหน่อยๆ เอาเทลงเลยจ้ะ สักเรียบร้อยแล้ว อันนี้เฮาก็จะเอาเกลือเนาะจ้ะเนาะ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เกลือข่อยก็จะความ ใส่หลายมันจะเค็มนี่ ใส่ประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ลูก ลูก เฮาซักได้ที่แล้ว น้ำมันมันออกเนาะ เฮาซักหนังหมู เฮาซักช่วงที่มันร้อนๆ นะ มันจั่งซักง่าย มันอ่อนเนาะจ้ะเนาะ คันเฮาซักถี่ๆ เนี่ย เวลาเฮาทอดนี่มันจะกรอบนะพี่น้อง มันจะฟูอะนะ จะฟูขึ้นดี จะไปตากแดดบัดพี่น้อง จะตากไว้ให้มันแห้งก่อนจั่งจะมาทอดเนาะจ้ะเนาะ มักไผมักมันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็คือข้อยก็จะเอาใส่พริกไทยพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นี่คือพริกไทย ก็จะใส่พริกไทยไปนำ เอาให้ตากแดดพอมังๆ แล้วเฮาก็มาใส่พริกไทย แล้วไปตากแดดอีกจ้ะ ให้มันหอมนะจ๊ะเนาะ มักไผมักมันเด้อจ้ะเด้อ ไผมักใส่พริกไทยก็ใส่ ให้มันหอมนะจ๊ะ จะเริ่มทอดแล้วนะคะ จะทอดแล้วจ้า ที่เฮาอึ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ น้ำมันร้อนๆ ก็ลงเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำมันทันได้ฮ้อน โอ้ย น้ำมันทันได้ฮ้อนคักเนาะจ้ะเนาะ แล้วล่ะค่ะ นี่จุมเจ้าทอด <laughs> นะ แล้วแล้ว น่ากินบ่จ้า